เวรกรรม จะต้องตามสนองมึงไอ้ชั่ว
หรือไม่ต้องมาเทศนาสั่งสอนอัว เวรกรรม มันเป็นข้ออ้างของคนอ่อนแอ แล้วก็งี่เง่าอย่างพวกเลิก
เป็นยังไงบ้างนาที ดีขึ้นไหม
ผมไม่เข้าใจ ตำรวจมือปราบอย่างคุณพ่อ ทำไมโจรเฒ่าขมังเวทถึงได้บุกเดี่ยวมาลูบคมถึงที่นี่
แกก็รู้ว่าโคราชและพื้นที่ดงพญาเย็น เป็นเขตหากินของไอ้เสือเดชมัน แถมตอนนี้ ยังมีเสือหาญออกมาละวาดอีก พวกมันสองคนรู้อยู่แล้ว ว่าต้องถูกพ่อจับตายแล้ววิสามัน มันก็เลยส่งคน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ